เรื่องเล่าผีตานี ยามแลง ฟ้าเริ่มมืดลง ลมพัดมาเบาๆ ผ่านทุ่งนาข้างหมู่บ้าน ต้นกล้วยตานีเรียงรายเป็นแถว ใบกล้วยปลิวไปมา เสียดสีกันดังซ่าซ่า ฟังแล้วมันบ่แม่นเสียงธรรมดา มันคือเสียงที่เฮ็ดให้ขนลุก เย็นหัวใจวูบวูบวาบวาบ คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมาว่า ต้นกล้วยตานีบ่แม่นต้นไม้ธรรมดา เพราะมีผีสิงอยู่ในนั้น เป็นผู้หญิงรูปร่างสูงโปร่ง ผมยาวดำสยาย ปากสีแดงคือเลือด ใส่ผ้าถุงยืนพิงกอกล้วยอยู่ ตาแดงกีกซีก และสิปรากฏโตออกมาในยามกลางคืน คืนหนึ่ง คำผาน หนุ่มบ้านนาที่ไปกินเหล้าในงานบุญของหมู่บ้าน เมาจนฟ้าเกือบสาง จั่งสิเก็บของกลับบ้าน เส้นทางที่เขาต้องย่างผ่านก็คือทางที่มีต้นกล้วยตานีเต็มไปเบิด เขาย่างเซไปเซมาอยู่แถวนั้น ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาจากกอกล้วย เสียงนั้นมันดังเยินๆ เย็นวาบๆ จนเสียวสันหลัง คำผานพยายามทำเป็นบ่สนใจ ทำเป็นบ่ได้ยิน แต่พอก้าวขาย่างไปก็คือจั่งเสียงดังหนักขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขาเหลียวไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในกกกล้วย ผมยาวปิดตา มือซีดๆ ควักเขาให้เข้ามา พร้อมเสียงแผ่วเบาว่า มา มาหาแหน่ คำผานหัวใจแทบสิหลุดออกมา เหงื่อแตกท่วมโต ขาแข็งสิแล่นไปก็บ่ได้ ผีตานีนั่นค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา ตาแดงก่ำ แนมจ้องมาทางเขาเต็มๆ คำผานฮ้องเสียงหลง แล่นพะลูดพะลาดจนเกือบล้มหลายเทื่อ กว่าจะฮอดเรือน พอฮอดฟ้าวบอกพ่อกับแม่ว่าพ้อผีตานีแท้ๆ พ่อก็ได้ยิน แม่ก็ได้ยิน ก็เลยได้เอาพระเครื่อง เอาน้ำมนต์สิดใส่ เพื่อปัดเป่าแนวบ่ดีให้ออกไป พร้อมกับบอกลูกชายว่าบ่ให้ออกไปไสยามดึกๆดื่นๆเด้อ ถ้าไปอีกบ่แน่ใจว่าสิรอดคือมื้อนี้ทุกเทื่อบ่ ตั้งแต่นั้นมาคนทั้งหมู่บ้านก็เชื่อว่าต้นกล้วยตานีต้องเคารพต้องบูชา ถ้าสิผ่านก็ต้องมีของเซ่นไหว้หรือพกมีดติดตัวไว้กันผี เพราะบ่มีไผอยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นคือของบักคำผานเกิดขึ้นมาอีก ข้อคิดของเรื่อง บ่ต้องท้าทายของเฮี้ยนหรือสิ่งลี้ลับ เราควรอยู่กับธรรมชาติอย่างเคารพ เพราะบ่รู้ว่าเบื้องหลังสิ่งที่เห็นธรรมดา อาจสิเต็มไปด้วยอำนาจที่เราควบคุมบ่ได้ก็ได้